เอ เค สี่สิบเจ็ด ก็ยังเปิดได้เหมือนเดิม ที่ชุดพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ไปจับ ของบอสตาลกับพวกเห็นไหมครับ ไม่ใช่แค่เว็บเดียว นะครับ ทุกเว็บ เรามาดูของสสกับพวกดีกว่าไอ้มี่วิน เห็นไหมครับ เครือข่ายนี้ ที่ถูกพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์จับ ก็ยังเปิดได้เหมือนเดิม ถูกไหมเห็นไหมครับ ยังเปิดได้เหมือนเดิมครับของสสกับพวก ก็ยังเปิดได้เหมือนเดิม เรามาดูผลงานของกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ นะครับ มาเก๊าแปดแปดแปดทุกคนได้ยินอยู่แล้วของแก๊งสี่บอ อันนี้คือจิมิแปดแปดแปด จิมิแปดแปดแปดที่ถูก ได้ลงผิวพันธ์ไปจับและยึดทรัพย์เห็นไหม วันนี้ก็ยังเปิดเหมือนเดิมจิมิแปดแปดแปด
การจับกลุ่มรีเซ็ตกลับมาใหม่ของเว็บพนัน เป็นเสมือนพิธีกรรมที่รัฐและเจ้าหน้าที่แสดงให้เห็นว่ายังมีการควบคุมอยู่ ทั้งที่ในความจริงเป็นเพียงการปรับสมดุลผลประโยชน์ระหว่างกลุ่มอำนาจ การจับกลุ่มจึงมีสถานะเหมือนพิธีกรรมฟอกความศักดิ์สิทธิ์ของปรสิตนรัฐราชการ ฟอกภาพของรัฐให้ดูบริสุทธิ์ ในขณะที่ระบบผลประโยชน์เดิมยังอยู่ครบ การกลับมาเปิดใหม่ของเว็บพนัน เท่ากับว่าเครือข่ายอุปถัมภ์ยังคงอยู่ การที่เว็บพนันกลับมาเปิดใหม่ได้ สะท้อนถึงโครงสร้างรัฐพ่อปกครองลูก ซึ่งทำให้กฎหมายไม่ใช่เครื่องมือแห่งความยุติธรรม แต่เป็นกลไกต่อรองผลประโยชน์ระหว่างเจ้าหน้าที่กับทุนใต้ดิน เว็บพนันกลับมาเปิดใหม่ได้ ไม่ใช่เพราะกฎหมายอ่อนแอ แต่เพราะรัฐและทุนใต้ดินมีสายใยทางวัฒนธรรมร่วมกัน สายใยที่เชื่อมโยงด้วยระบบอุปถัมภ์ผลประโยชน์ และการแสดงเชิงสัญลักษณ์ของอำนาจ ในโลกของรัฐสีเทา การปราบคือการต่อรอง และการกลับมาเปิดใหม่ คือการประกาศชัยชนะของโครงสร้างที่ยังไม่เปลี่ยน